สวัสดีครับ วันนี้พามาชม ทายาทเจ้าพลายงาม ชุดนี้มีห้าตัวครับ แม่ตัวนี้จะเป็น เอเยียดำขนมโคกครับ ต้องเปิดไฟไว้ครับ พายุเข้าช่วงนี้ ห้าตัวครับ พี่อยู่สุรินทร์ครับชุดนี้ ครับแม่นี้ มีแปดตัว อันนี้จะเป็น ซาเบิร์ดยาสิงครับ แม่นี้มีแปดตัวครับ แม่นี้เก้า แม่นี้จะเป็น สาขาเสียกซาตามยาสิงครับ เก้าตัว ครับ ชุดหนึ่ง ตัวนี้จะเป็น ขนมโคกเยียสิงครับ หางต่างเดียวตัว ครับ ชุดนี้จะเป็นเดด้าเยียคุณช้างครับ สิบตัวครับ เดี๋ยวชมอีกชุดหนึ่ง นี่ครับ ชุดหนึ่ง ชุดนี้จะเป็น ซาโดยเยียมูเซรัมเซรัมครับ แม่เขากำลังโกกไข่แล้วครับชุดน้อง ดูตัวอย่างชุดพี่นะครับ ใครที่ชอบแบบนี้ครับสนใจทักมาได้ครับ ชุดน้องเขา กำลังโกกไข่เดี๋ยวจะขึ้นรูป ไว้ให้ชมครับ ครับ พายุเข้าครับช่วงนี้ มีอยู่หกครับ แม่ เจ้าพายกลางกับแม่ครับ <coughs> ขนมโคกเยียสิ่ง กำลังไข่ได้สี่ฟองครับ นะครับ แม่ตัวนี้ ขนมโคกเยียสิ่ง กำลังไข่ได้สี่ฟองอยู่ในคอก คอกผสม ฝากติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ